ต้องบอกว่าเพิ่งจะมีการประกาศข่าวดีค่ะว่าวง BLACKPINK เนี่ยเซ็นสัญญาทำกิจกรรมวงร่วมกันก็ถือว่าหลายคนตื่นเต้น ปรากฏว่าล่าสุดมีสื่อเกาหลีรายงานค่ะว่าเจนนี่ BLACKPINK แล้วก็ วี BTS ค่ะหรือว่าคิมแทฮยองนะคะสองคู่รักศิลปินระดับโลกเนี่ยได้มีการยุติความสัมพันธ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะหลังจากเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมานะคะปรากฏภาพเดทกันตอนนี้ถือว่าปิดฉากเส้นทางรักก่อนที่ฝ่ายชายจะเข้ากรมรับใช้ชาติในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะซึ่งทางด้านของสำนักข่าวต่างประเทศนะคะหรือว่าประเทศเกาหลีใต้เนี่ยออกมารายงานนะคะว่าสองศิลปินระดับโลกหรือว่าคิมแทฮยองหรือ วี BTS ค่ะแล้วก็แฟนสาวก็คือคิมเจนนี่หรือเจนนี่จากเกิร์ลกรุ๊ป BLACKPINK ค่ะต้องบอกว่าในฤดูร้อนปีที่แล้วเนี่ยวีแล้วก็เจนนี่เริ่มต้นสานสัมพันธ์กันในฐานะคนรักทั้งคู่เนี่ยได้มีการแบ่งปันความรักที่สวยงามร่วมกันนะคะนับตั้งแต่นั้นมาความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยก็ได้กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกหลังจากที่ชาวเน็ตรายหนึ่งค่ะออกมาเผยแพร่เป็นรูปถ่ายของพวกเขาสองคนในรถนะคะในขณะที่ใช้เวลาพักผ่อนด้วยกันบนเกาะเซจูหลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ออกเดินทางไปที่นิวยอร์กค่ะโดยห่างห่างกันเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้นแล้วก็เหมือนว่ามีการอัพรูปถ่ายของสถานที่ที่คล้ายๆกันในช่วงเวลาเดียวกันด้วยแม้ว่าทั้งสองคนเนี่ยจะได้รับผลกระทบจากการแอบถ่ายในแบบในเวลาที่ใช้เวลาส่วนตัวร่วมกันนะคะรวมถึงมีคนนำไปเผยแพร่ได้รับผลกระทบจริงค่ะแต่ไม่ได้รับการยินยอมนะคะเหมือนประมาณว่าโดยที่สองคนเนี่ยไม่ได้รับการยินยอมแบบว่าแอบถ่ายเงี้ยเลยค่ะแต่แน่นอนว่ามันกลายเป็นหลักฐานยืนยันว่าทั้งคู่เนี่ยมีความรู้สึกดีๆกันต่อจากนี้แล้วเมื่อปีที่แล้วค่ะเจนนี่ได้มีการเชิญวีเข้าร่วม Private Listening Party งานเฉลิมฉลองเปิดตัวอัลบั้มเต็มชุดที่สองของ BLACKPINK แล้วในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาทั้งสองคนเนี่ยก็มีการไปเดทกันที่ปารีสฝรั่งเศสด้วยเพื่อเฉลิมฉลองวันครบรอบปีแรกของพวกเขานะคะซึ่งแน่นอนว่าลายล้อมไปด้วยผู้คนมากมายค่ะแต่พวกเขาก็ส่งมอบความสุขเดินจับมือกันโดยที่ไม่ได้ปิดบังอะไรก็มีการเปิดเผยค่ะไม่ได้ใส่แว่นตาสวมหน้ากากหรืออะไรสักอย่างก็มีการเปิดตัวกันปกติแล้วที่ผ่านมาแม้ว่าค่ายต้นสังกัดของทั้งสองเนี่ยจะไม่ยอมออกมาเปิดเผยเรื่องดังกล่าวถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะแต่แฟนๆทั่วโลกเนี่ยก็ทราบกันดีค่ะว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยมีกันในฐานะคนรักที่พวกเขามอบให้กันนั่นเองค่ะกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยยุติความสัมพันธ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ